มื้อนี้มาเบิ่งแม่ประนอมตัดผักไปขายอีกแล้วค่ะ เฒ่าแม่ มื้อนี้มีเป้าหมายจักกำ
ว่าสิเอาจัก 15 หรือ 20 ก็บ่ฮู้ละ เอา
ผักงามขึ้นทุกมื้อเนาะ
งามขึ้นทุกมื้อ
ผักกวางตุ้งของเฒ่าแม่ นี่ค่ะ
ผักไปขายพี่น้องเอ้ย ไปขายผู้ตรวจโรค ผู้สูงอายุ มื้ออื่น
ไปขายอันมื้ออื่นนี่สิมีอนามัย เขาเจ้าตรวจเบาหวานความดันเนาะ ก็สิมีคนไปหลาย ที่นี่เฒ่าแม่ลาวก็สิเอาผักไปขายหม่องหั้นล่ะค่ะ ผักกวางตุ้งของลาวอย่างงามเลย
มีแต่ดอกยอดใหญ่
ๆ ลาวเลือกเอาแต่ต้นมีดอก
ต้นมีดอก เพราะว่าวันศุกร์ก็ตัดลงวันเสาร์
อันนี้เฒ่าแม่ตัดจักมื้อเทื่อหนึ่ง
ก็มื้อนั้นก็ตัดวันอาทิตย์ ขายวันจันทร์มื้อวานเนาะ มื้อนี้ก็วันอังคารตัดขายวันพุธ
อ๋อ
มามื้อเดียว
ตัดเว้นมื้อ แล้วที่นี่ก็เว้นอีกสองมื้อก็เป็นตลาดนัดวันเสาร์
ขายมื้ออื่นวันพุธกับอยู่วันพฤหัสวันศุกร์น่ะ ขาตัดอีกเดี๋ยววันศุกร์
วันศุกร์ตัดอีก ซ้ำว่าตัดเว้นมื้อเนาะค่ะ
เว้นมื้อเดียว
เฒ่าแม่มีรายได้แทบทุกมื้อเลยค่ะ
หนูเล็กนี่อยู่นี่สองกำมาหัดเลย
เบิ่งผักของเพิ่นงามอีหลี
<laughs>
ใส่ปุ๋ยยูเรียบ่ติ
ปุ๋ยยูเรียใส่แต่เหิงพุ้นเว้ย
บ่ ฉีดยาฆ่าแมลงบ่
บ่ มีแต่ฉีดปุ๋ยเขียวปุ๋ยเกล็ดซื่อๆ
บ่ เบิ่งแหน่กวางตุ้งดอกของเพิ่น
เห็นบ่ มื้อเช้านี่เว้นก็ลวกกินกับแจ่วกับป่นทุกมื้อ
กรอบดีดี
เออ กรอบ พุ้น มันตียอดเนาะ ยอดเนาะ
เป็นใบจงปองจงแปงอยู่พุ้นนะเฒ่าแม่
<laughs>
เบิ่ง โอ้ย เป็นตาตัด เบิ่ง กรอบดี นั่น
โอ้ย เห็นบ่
พุ้นนะ
10 บาท บ่ซื้อก็บ่แม่นดอก
ได้บักหลาย
<laughs>
ใส่ยกขึ้นเบิ่งแม่กำนั่น 10 บาท
10 บาท
น่ะ ผักสดๆ จากสวนเลยค่ะ เป็นรายได้ของผู้เฒ่า ลาวขยันเฮ็ด แล้วลาวก็เฮ็ดง่ายๆ พร้อม อันแปลงผักลาวนี้ลาวบ่ได้ขุดแปลงเลยเด้
ขุดปลูกเลย ยายเฮ็ดบ่ไหว
เอาเฮ็ดจั่งใดก่อแม่
ฆ่าหญ้าแล้วยายก็เอาบักแจ บักจอบแหลมๆ ขุดไปเรื่อยๆ มันขุดบ่ได้เด้หนู มันมีแต่หินพุ้น
มันมีแต่ก้อนหินอยู่พื้น
เขาค่ะ แบบว่ารถเขาเอาหินมาลงให้ บ่แม่นดิน
เพิ่นก็สิเอาจอบ เอาจอบสับๆ เป็นหลุม เป็นหลุมลงก็หยอดเมล็ด
หยอดเม็ด หยอดเม็ดเลย บ่ได้แปะได้หว่านคือเขาดอก
อย่างงามเลย ถ้าแม่นได้พรวนดินได้ใส่ ได้ตีแปลง
เพียงแอวพุ้นแหล้ว
งามคักกว่านี้เนาะแม่เนาะ
เพียงแอวพุ้นแหล้ว
แต่ปานนี้ก็งามคักพอแฮง
นี่ก็งามคัก
เป็นตาออนซอนค่ะ เป็นตาข่อยบ่อยากปลูกเด้
<laughs>
เพราะว่าซื้อกิน 10 บาทจังซี่ก็ได้ตั้งบักหลาย
หลาย
มาหาเพิ่นจังซี่ก็ได้ติดไม้ติดมือไปนำอยู่
บ่จักมันแก้ว บ่จัก
เออ บ่จักมันแก้ว
ปลูกซุแนว
บ่จักผัก
ปลูกซุแนว
เพราะว่าอันผักในสวนเฒ่าแม่มีจักอย่าง
ห่วย กับผักกวางตุ้งดอก กวางตุ้งบ่ดอก ผักชีไทย ผักบุ้ง กาดขาวพุ้นกำลังใหญ่แปลงพุ้น
อันผักชีลาวคือบ่ปลูกอีก
กำลังใหญ่เด้ เห็นบ่น่ะ
เอาหว่านแล้วบ่
หว่านแล้วกำลังขึ้น
บ่
พุ้นแปลงทางพุ้น รอบ่เบิ่งบ่เห็นค่ะ
เฮ็ดไว้ซุหม่อง
ซุหม่องมัน มื้อวานมื้อเช้ายำทางลุ่มอีกแล้ว
ตีแปลงอีกแล้ว
ตีหว่านแล้ว
หว่านแล้ว
หว่านแล้ว ยังแตงก็ปลูกแล้ว
อ๋อ
พุ้นมันก็สิใหญ่ตัวกำเนาะ
เฮ็ดอยู่เบิดปี
เฮ็ดอยู่เบิดปี โอ้ย สิตายบ่ให้เซา
แล้วก็มีรายได้อยู่เบิดปี
มีรายได้เบิดปีเนี่ย ซื้อกับข้าวมากินก็เบิดละ อะ แล้วแต่
หากินหาใช้
หากินหาใช้ ทำบุญทำกุศลพี่น้องเอ้ย คุณพระคุณเจ้านั่น
ล้ม ล้ม อย่าล้ม
สิล้มก็เอิ้นหาคุณพระคุณเจ้าอยู่นี่แหละ
ก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใด เราก็ได้ เราก็ใจสู้ มีแต่ใจอย่างเดียวเนาะแม่เนาะ
จะสู้ เห็นบ่ขุดขึ้นมา มันขึ้นมาเดียวนี่
เพิ่นไปขุดมันมาเพิ่งแล้ว แล้วก็มาตัดผักไปขายต่อมื้ออื่นอีก ขายมื้ออื่นนี่มีมันมีผักแม่นบ่แม่
แม่น เช้าก็ปลูกแตง ปลูกอันนี้ ปลูก
มื้อเช้านี่ก็ลุกขึ้นแต่เช้าไปปลูกแตง
ปลูกแตง เมื่อวานหว่านเม็ดผัก กวางตุ้งนี่
กวางตุ้งนี่ขายดีเนาะ กวางตุ้งเจ้านี่ เอาไปเทื่อใดก็เบิดแม่นบ่
เบิด
เพราะว่ามันงามนะ มันสด มันกรอบดี
เขาก็ยังว่าสดสด เขาผู้ซื้อเขาว่าเองเขา
เออ
สดสดนะยาย สดวะ
นี่ค่ะ ไปเก็บมาแล้ว ก็สิมีลูกสาวซอย เอาไปล้างก่อนแม่นบ่หนู ล้างก่อนแล้วจั่งเอาขึ้นไปแช่ตู้เย็นไว้บ่ หรือจั่งใดมื้ออื่น
เอาใส่น้ำแล้วก็ใส่กะละมัง
อ๋อ เบิ่งแหน่พี่น้อง มีแต่สดๆ ล้างแล้วเพิ่นก็สิเอาไปตั้งใส่ถังไว้ค่ะ บ่ได้เอาเข้าตู้เย็น มื้ออื่นก็เตรียมเอาไปขายค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งแม่ประนอมเก็บผักอีกแล้วค่ะ มาเบิ่งผักชีของเพิ่น ผักชีไทย นี่ค่ะ งามงาม เพิ่นก็สิทยอยเก็บไปขายนำก็มีค่ะ มื้ออื่นมีตลาดนัด แม่ประนอมเพิ่นสิมีรายได้ของเพิ่นประจำค่ะ ปลูกเองขายเอง ผักชีก็ต้นใหญ่งามงาม นั่น มาตอนนั้นก็ยังน้อยอยู่ เห็นร่องรอยของการเก็บไปแล้วค่ะ พุ้น แปลงบักใหญ่ แต่ว่าผักชีนี่ ไคแน่ว่ามันทยอยขายได้ มันก็บ่ได้แก่ มันก็บ่ได้เบิดอายุ นี่ค่ะ ต้นเขียวงามขนาดเลย ไปทางนั้นก็จะเป็นผักกวางตุ้งค่ะ อันนั้นผักกวางตุ้ง สวนผักหน้าบ้านของแม่ประนอม เพิ่นปลูกอยู่นี่หลายอย่างค่ะ มีผักชี ผักกวางตุ้ง แล้วก็ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเพิ่นก็มีอยู่สองรุ่น อันนั้นคือกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งอยู่ข้างบ้านก็มี อยู่หน้าบ้านก็มี สวนผักแม่ประนอมนี่สิอยู่ติดถนนใหญ่ หน้าบ้านเพิ่น อันนั้นเป็นผักบุ้งรุ่นน้อยค่ะ เกิดดีดีไหม ผักบุ้งจีน นี่ค่ะ เพิ่นก็ปลูกทีละเล็กละน้อย ปลูกบ่หลาย เพิ่นขายเองค่ะ บ่ได้ส่งรถตลาด เพิ่นว่าประเภทผักนี่มีแต่เก็บขายเองเลย ทางนี้ก็จะเป็นต้นหอม เป็นต้นหอมแบ่งค่ะ แล้วก็ในแปลงต้นหอมแบ่ง เฒ่าแม่ก็สิหว่านผักชีไว้ ผักชีหอมกำลังเกิดค่ะ บ่แม่นกำลังเกิด เกิดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นบ่ทันใหญ่ ถ้าเราถอนต้นหอมออกแล้วล่ะ ผักชีก็สิได้ใหญ่ค่ะ นี่ เบิ่ง ทางนั้นต้นหอม เพิ่นก็สิไปกำมัดใส่กัน ผักหอมผักชีกำละ 10 บาท มาทางนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งจีน ก็บ่ทันใหญ่ปานใดค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เห็นร่องรอยของการถอนแล้ว ถอนไปขายแล้ว แปลงผักบุ้งจีนของเพิ่น นี่ค่ะ เขียวงามดีขนาดเลย มีผักบุ้งจีน นั่นค่ะ แล้วก็สิมีผักกาดขาว นี่ แปลงนี้เป็นผักกาดขาวค่ะ